ก็ยังคงอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสงขลานะคะ
ค่ะ
บรรยากาศในส่วนของหาดชลาทัศน์ในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาค่ะ ขึ้นธงเขียวนะคะ ท้องฟ้าปลอดโปร่งค่ะ นักท่องเที่ยวก็พากันมาปูเสื่อรับลมนะคะพร้อมกับเล่นน้ำกันอย่างคลึกครื้นในช่วงปิดภาคเรียนนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็พาน้องๆกันไปเที่ยวนะคะหลังจากที่ฝนตกหนักมาหลายวันค่ะ
ไปเล่นน้ำทะเล ค่ะ
บรรยากาศที่หาดชลาทัศน์อำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะคะ ก็ถือว่าเป็นวันแรกที่ท้องฟ้าปลอดโปร่งคลื่นลมสงบค่ะ ทะเลก็เป็นสีครามหลังจากที่เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องมาหลายวัน ทางด้านเทศบาลนะคะ ก็ได้มีการปักธงสีเขียว สัญลักษณ์เล่นน้ำปลอดภัย ก็ทำให้บรรยากาศบริเวณหน้าหาดคึกคักไปด้วยพี่น้องประชาชน และรวมไปถึงนักท่องเที่ยว ทั้งในพื้นที่และต่างจังหวัดค่ะ เดินทางออกมาปูเสื่อนั่งรับลมนะคะ ซื้ออาหารมารับประทานริมชายหาด รวมถึงทำกิจกรรมทางน้ำกันจำนวนมาก โดยเฉพาะเด็กๆค่ะที่อยู่ในช่วงปิดภาคเรียนนี้ แต่ละครอบครัวนะคะ ก็พากันมาท่องเที่ยวพักผ่อนริมชายหาด ผู้ปกครองต่างเฝ้าดูแลบุตรหลานค่ะ ไม่ให้คลาดสายตาเพื่อความปลอดภัย ขณะที่พ่อค้าแม่ค้าหน้าหาดนะคะ ก็ได้บอกค่ะว่าก่อนหน้านี้มีฝนตกมาหลายวันฟ้าครึ้ม ลมแรงนะคะ ก็ไม่มีนักท่องเที่ยว เมื่ออากาศดีก็รู้สึกดีใจขึ้นมาค่ะ เพราะว่ามีรายได้เพิ่มขึ้นจากนักท่องเที่ยว ที่มาจับจ่ายซื้อสินค้าอาหาร เพื่อนำไปรับประทานกับครอบครัวค่ะ